โอ้โห ดูนี่สิครับ เห็ดขึ้นอยู่บนท่อนไม้ครับผม แต่ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่าครับผม ดูสิ เอาท่อนไม้มาวางทิ้งไว้ในสวนครับผม มีเห็ดขึ้นด้วย แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรจำไม่ได้แล้วครับผม เห็ดเขาขึ้นเองธรรมชาติดูสิ สวนป่าหน้าบ้าน <laughs> โอ้ สุดยอดจริงๆ สวยงามครับผม แมลงก็ไม่กินสงสัยจะทานไม่ได้ครับผม น่าจะทานไม่ได้เนาะ ขึ้นเองโดยธรรมชาติครับ หลายดอกเลยครับผม ดูบรรยากาศในสวนด้วยครับ น้องวัวก็กินหญ้าอยู่หน้าบ้าน วันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนอีกแล้วครับผม ชมสวนบรรยากาศยามเช้าครับ มาตัดหญ้าหน่อยหนึ่งครับผม แดดเริ่มออกแล้วครับ พระอาทิตย์เริ่มส่องมาแล้วครับผม ตอนนี้อยู่ใต้ร่มไม้อยู่ มาเจอเห็ดครับผม ดูสิ แต่น่าจะทานไม่ได้ครับผม แมลงยังไม่ทานเลยครับ อยู่บนท่อนไม้ เอาท่อนไม้มาทิ้งไว้ สุดยอดเลยครับผม นี่ก็แห้งไปแล้วก็มีครับ ถ้าทานได้แมลงคงจัดการเรียบร้อยแล้วครับ แมลงยังไม่กล้าแตะเลย ดูสิ แต่สวยสวยดีครับผม ขึ้นเองโดยธรรมชาติ ดอกนี้เริ่มแก่แล้ว ดอกสีขาวสวยงามครับ เห็ดพอเขาเจอฝนตกมั้งครับ น่าจะเจอฝนตก สวย พอท่อนไม้ก็ได้ความชื้น ก็เลยเกิดเป็นเชื้อเห็ดขึ้นมา แต่น่าจะทานไม่ได้ครับผม วันนี้มาตัดหญ้าครับอยู่หน้าบ้าน ที่สวนหน้าบ้านครับผม สวนป่าหน้าบ้าน ปลูกทุกอย่างครับในสวนนี้ สวนเล็กๆครับ แต่ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย มาตัดหญ้าครับผม มีนี่ต้นปรงครับผมที่เพาะไว้ในกระถาง ยังไม่ได้เอาไปปลูกหญ้าขึ้นเต็มเลยครับ หน้าฝน เดี๋ยวหน้าหนาวนี่ก็คงได้ปลูกแล้วครับผม มาตัดหญ้ารอบโคนต้นมะนาวด้วยครับ เพราะหน้าฝนหญ้าก็จะยาวไว้ดูกะเพรา มีกะเพรา กะเพรานี้ขึ้นเองครับ ไม่ต้องปลูกครับ เมล็ดเขาร่วงแล้วก็ขึ้นเองครับ ดูวัวน้อยยังกำลังกินหญ้าอยู่ครับ วัวน้อย ข้างต้นมะนาวนี่แหละครับ ดูลูกเริ่มใหญ่แล้วครับผม ตัดหญ้าให้โล่งๆหน่อยครับ ท่อนไม้ตรงนี้น่าจะต้องเอาออกครับผม ติดต้นมะนาวไป นี่ก็อยู่ติดต้นมะนาวเกินไป น่าจะเอาออก มีต้นกระชายด้วยครับผม ขึ้นแน่นเลย ดูสิ แตกกอไวมากครับผม กระชาย น่าปลูกมากครับ นี่ก็ต้นปรงอีกต้นหนึ่งครับ กำลังสวย ต้นนี้สิ วางไว้ตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นแหละครับ เอามาวางไว้บนท่อนไม้เฉยๆครับ ดูสิ บนรากไม้เก่านี่ มีดินติดนิดๆอ่ะ แต่ก็ได้ความชื้นกับรากไม้มั้งครับ เป็นต้นไม้รากไม้เก่าๆ เขาก็ขึ้นเองครับ นี่คือต้นข่อยหน้าบ้าน ไว้เป็นร่มครับผม เผอิญมาเจอเห็ดก็เลยถ่ายลงคลิปให้ดูหน่อยครับผมว่าเห็ดอะไร น่าจะทานไม่ได้ครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ